คิปที่สองบทที่เจ็ดรอบที่หนึ่งอิติปิโสภะคาวะอารหังสัมมาสัมพุทโธวิชฌาจารณะสัมปันโนสุขตโลกะวิทุนอนุตตรโรโพธิสัทธมัสสะระธิสัทธาเทวานุสสะนังพุทโธภะคาวะติบทที่แปดสวัชขาโตภะวาตาธรรมโมสันทิตโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปานายิโกปัจจตังว,วินที่สัมโพวินจุหีเติบทที่เก้าสุป,ปฏิปันโนภะวะโตสะวะสังโฆอุปชุปติปันโนภะวะโตสะวะสังโฆญานณปฏิปันโนภะวะโตสะวะสังโฆ สามีจิตปฏิปนุพระวัโตสาวะสังโฆอธิขังจตาริปุริสยุคานติอัฏฐาโพริสยุคาราเอสาภะวัตโตสาวะสังโฆอหุเนยโยปะนหุนเดโยทักขิตเดโยอัญชรีกาลัณยโยอนุตารังบุญญาขิตังโรกัสสัตติบทที่สิบจินดามนีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปัสสันติสิเนหังมาตาปิตาวะอระหังปะโพตันจะมหาราชาตวะโมหะโพตันทุ โนทีปังกะเรเทวสุปโปเทจิกินจิเทวเยสกโกปัช,ชางจะเสมิงกินเนวะทัตตาปิยังกันดังสาริปุตโตภะวันโตเมสิทธิราพังสนานาเยนมนีจินดาปิยังจัดทัดนาสัะเพ,พสนาภะโหสัตนายังมาปิยังมามา,มาบทที่ 11. สิบเอ็ดสกตตวาพุทธารัตนโอสถรรอุตมงวรวังหิตังเทมนุษยนางพุทธเตชะนาโสทินานาสันตุสัตปัฏวา สัพเพทุกขาบุปัสสมเป็นตุเตสกัตะวัฒมารัตนะโอทังอุตมังวรังปาริรักมุปัสสมายังธรรมะเฉนาสุทินันสันตุปัฏฐาสัพเพภะยาบุปัสะเปนตุเตสกัตวะสังคารัตนะโอสัทธรรมาราอุตมังอหุนยังปะหุนยังสังฆเตเชนาสุทินันสันตุปัฏฐาสัพเพโรคาบุปัสสมเป็นตุเต รอบที่สองบทที่เจ็ดอิติปิโสภะคะวะหังสัมมาสัมพุทโววิชาจารณาสัพพนโนสุขโตโลกะวิสุน์นุตโตโรปุติสัทธมัสสระถิสัทธาเทวินุตสานังสุดพุทโธภะควาติบทที่แปดสวะขาโตภะวตาธรรมโมสันทิติโกะการิโกะอหิปัสสิโกโอปันนิจโกปัจจตังวิญทิตโผวิญยุทิติบทที่เก้าสุปฏิปันโนภะวัโตสาวะสังโฆอุชุปฏิปันโนภะวัโตสาวะสังโฆญาณะปฏิปันโนภะวัโตสาวะสังโฆสามีที่เจ็ดปฏิปันโนภะวัโตสาวะสังโฆ ยาติธรรมจตตาริปพริสยุคาอัฏฐปุริสปุคาระเอสะภะวะโตสาวะสังโฆอหุเนโยปะหุเนโยตะคิเนโยอัญชลิกะลันิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโรกัสาเตปุริจัตสิปจินดามณีปิยมันตังยาสังฆาสังโฆนังอุปปาสันติสิเนนะหังมาตาปิตาวะอรหังปะโพตันจะมหาราชาตาวะมาโปสถุโนทีปังการเทโวสุโพเทจิกินจิเทโวเยสโก ปัจฉันทศมิงเกณฑเนวะทัดปิยังกันตังสาริปุตโตภะวัตุเมสาทิสิทธิภาลังชนะชนะนัเยมณีจินดาปิยังตัดทนังสัพเชนาภูชันะปิยังมามะบทที่สิบเอ็ดสกตวะพุทธาราตนะโอสถทางอุตตมาวรังหิตังเทวนุสานังพุทธเจชนะสุสินานาสันตุปัทฐานว่าสภสุขาบูสภนตุเตสกตวะธรรมราตนะโอสถทางอุตตมาวรังปาริราหูปัสสะมานังธรรมเตชนะสุสินานาสันตุปัทฐานว่าสภีพุทธพายา อุสสัพเมณตุเตสกัตธงว่าสังฆะละตัณงโอสามังวะรังอุตตังหูในยังปะหูในยังสังฆะเตเชนนาสุตินานัสันตุปทาวะสัพเพรโรคะวูปาสะเมนตุเตรอบที่สามบทที่เจ็ดอิติพิโสพระคาวาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารยนาสัมปโนสุขตัวโลกกิวฑุตอุนตโรบริสธรรมสารถีสัทธาเทวานุส่านังพุทโธพระคาวาตีบทที่แปดพระขวาโตสาร บทที่แปดสวัคขาตัวภาวตาธรรมโมสันทิตโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนัญญิโกปัจจตมันทีตะโพวิญยุหิติบทที่เก้าสุปฏิปันโนภาวตโตสาวะสังโฆอุชุปฏิปันโนภาวตโตสาวะสังโฆยายาปฏิปันโนภาวตโตสาวะสังโฆสามิจิปฏิปันโนภาวตโตสาวะสังโฆยาชีสังตตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสายุขลาเอสาภาวะตโตสาวะสังโฆอหุเนิโยปะหุเนิโยทักขิโนโยอัชริการิโยอนุตารังบุญญาเขตังโรกัสสติบทที่สิบ จินดามณีปิยัมันตาเยสังหาสังกูนังอุปัสสนทิสิทธหังมัตตาปิทาวะโอละหังปะโปตันจะมหาราชาตวังมังปุสัตทุโนสีปังการเถววสุปเทจิกินจิเถวเยสกุปปังทัสสมมิงคินิวะทัตตาปิยังกตังสาริปุตโตภาวันตุเมสิธีราฟังชนะนาเยมณีจินนาปิยังจัตถนังสัพเพชนะภะหุชนะปิยังมหามาตบทที่สิบเอ็ด สกคตะวะพุทธรัตนัโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสันังพุทธเจชนะสุทินานาสันตุปทาวะสัพเพทุกขามูปะสมินตุเตสกคตะวะธรรมตรัตนัโอสถังอุตมังวรังปาริยามูปะสมัยยังธรรมเจชนะสุทินานาสันตุปทาวะสัพเพไฟยาบูปะสมินตุเต สกรตวะสังขารตนังโอสะทงอุตมังวะรังอหุนียงปะหุนียงสังฆเตชฌนะสตินานันสันตุปถาวะสัเพรุคาวุปัสสันตุเตวบที่สิบสองชยยาสักานาพุทธเตตวามารังสาวานังจัตุสัจจะภะสัพหังละสังเยปิวิงสุนาราสภะตันหังกะราทะโยพุทธะอันทะวิสตินายากาสัเพปฏิทิธาไมหังพัทธเยเต มุนิสาราสีเสปติทิโตไมหังพุทโทธธรรมโมทาวิวโรจะเนสังโฆปติทิโตไมหังอุดเลเอสภะภุณาการโหหะทะเยเมยอนุรุทโสสารีบุตโตจะทักนิเคกนทันโยปฏิหัสสัมิงมขันลำโลจะมาว่าเกยทักขิเน,นสาวะเนไมหังอาสุงอนันทาระหูโรกันสัปโปจะมะา,านาโนโ อุปาสุงวนาโตสักเกเตเซสะโตปติภามัคขะสัมิงสุริโยปังการโรนิันโนสิริสัมปันโนโสภิโตมิมุมิม,มปุขาวกุลมารักอสัปโพเทระมหาสิจัตตาวะทาโกโสไมหังหะวะทะเนนนิตจังปติทัสิกุนา,ากนารโร ปุณโณอุคริมารโอจะอุบารินันทศิวาริเทระปจจอิเมชาตันรเตติรกามมาเสสาสิติมหาเทระวิชิตาชินาสวกาเอเตสิติมหาเเทระชิตสวันโตชินราโสสระนตาสิระเตเชนอังคัตมังเขสุสันติตาร ราตานังปุตรราโตอาศิทักขิเนเมตตาสุตกังสังสังจัดปัจจโตอาศิวะเมอังคคริมารังคังขันธโมระปฏิรันจจะขานาคติทิตยะสตะกังอาสัชเชชานังอาศิเซสะปาระกัสันติตาชินานานาวาระสังยุตตาสปัตติกะปกะรังกตาวัตาปิตาทะสันสตาภะภะภะหิรัส อันตุปัทาวาอาเซสาวินามาย,ยังดันตุอนานันติตาเตสะสาวิสะโตเมจจกิตเตนะสัทธาสัมพุทธาปัญชาเรชินะปัญชารับมาชิหิวิหะยาลันตังมะหิตาเรสะเทปาเรนตุมังสะเพตาปะหา บุริสภะอิเจวะมัตโตสุโคโตสุล,ตสลักขันโตรุลโคอิชานุภาเวนะชิตุปตทาวธรรมานุภาเวนะชิตตารังสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตตันตาระาโยสธามานุภาป,ปาริตาจารามิชิตนาปัญชาเลเต,ติบทที่สิบสามปะหงสมาสมาพินิมิตวัตสุทัง คีเมฆารังอุทิตะโคระเสนมารังทานติธรรมาพิธินาชิตวามุนินโทตันเตสสะพะวันตุเตชยมังคารานีมาราติเรกับพิมูทิตะสัพพะรติงโครัมปะนานาราภะเกวะมะาทัตทะยังขะพันตีสุทันแต่วิธีนาชิตวามุนินโทตันเตสสะพะวันตุเตชยามังคารานี นราเคริงสัชวารังอามิตตันตผู้ตังทวาคิจกามสันนิวาสุทารุนตังเมตันผูเสกวิินาชิตตวามุนินโทตันเตสาสาวันตุเตชยามังคารานิโอคิดตะโอคิดตะตขัดขัดมาหิตามหัตาสุทารุนตังทวันติโยชนาปะทังขุนิมาละวันตังอินทิพิสังขังตะมโนจตวามุนินโท มุนินโทตันเตเชสสะสะภะวันตุเตภะสังคารังนี้กัตตวา,านะภัตถมุธารังอิวะทพัพพินิยจัญญาญาทุกทาวาจราังชนะกายมามเชส,นะสันเตนะโสมะวิชินาชิตตวามุนินโทตันเตสสะสะภะวันตุเตชยายมังคารานีสัจจวิหายาหมติสัจจกาวะสัทธเกตุงวาทัพพิโลปิตัง ปิตามายังอาทิอันฟุตังปัญญาปฏิปชาริโตว,วิชิตตวามุนินโทตันเตสสะสะพาวันตุเตชยามังคารานีนาโทปนันทะผู้ผู้ชะครังบิผูทังมหิญญติงปุนเตนะเทรภูชะเชนะธรรมะปยันโตอินทุปเทสาวิชินาชิตตวามุนินโทตันเตสสะสะพาวันตุเตชยามังคารานีทุกขาทิชิผู้ชะเชนะสุทัตหาทัตทัง คัามมังวิสุทีสุติมัติภากาภิธานังยานะคาเทนะวิทินาชิตตวามินินโทตันเตสาสะภาวันตุเตชายามังคารานิเอตาปิพภูตชายามังคาราอัตคาธา,า,าโอวาทานโนทิณทิเน,นสารเตมาทันทีนิตวานะกเนกวิวิธานิปัจจุปัตวานิโมคังสุงขังอาทิขเมยานโรสะปัญโยมหากะ กรุณิโกนาโทหิตายสัพพานินางปุเรลาตว่าปารามิสัพพะปุตโตสัพโพชิมุตตะมังเอเตนะสจัววัชนาหุตุดเตสยามังคารังสันโตโพชิยามูเลสกัตายานังนาทิวัฒโนเอตังตวังวิชโยโหติยัสุสัยมังคะเลอปาราชิปปัลลังเกสสิปัจิวิปโขคะเลอพิเสเกสัพพะ พุทานังอภัพปะโทปะโมทติสุสุนัขตังสุมังขรังสุภะขตังสุหุติตังสุโคโนสะมุหุโตจะทัสิสังจะยิทังจะยิทังพมจาริสุปะท่าขินางกายกรรมังวจกรรมังปะท่าขีนังปะท่าขีนังมโนกรรมังปะนิทิติปะทาขีนาปะทาขีนาติกันตะวานระพันเต วันตเทปะทักิเน่าวันตุสัพพมังคาราละขันตุสัพพะเทวตาสัพพานุภาเวนัสธาสุติภาวันตุเตภาวันตุสัพพมังคาราละขันตุสัพพะเทวตาสัพพานุภาเวนัสธาสุติภาวันตุเตสัพพันตุสาสะผัดมังคารังละขันตุสัพพะเทวตาสัพพานุภาเวนัสธาสุติภาวันตุเตบทที่สิบสี่ญาเทวัตาสันติวิหาร ระวัดสิณีทูปเประเคโพทิระเหตเลตะหิงตะหิงตำทำทมตัหิงตะหิงตาธรรม,มาทานเนนภวันเตปุชิตาสุทิงตระรุนเตทวิหารมันทาเรเทราจะามนสาน,นาวกาจะพิขาวสารามิกาทานาปฏิอุปัสสกาขามาจะเทสานิขามาจะอิสาราปัสปปนาภูตา สุขิตาภาวันตุเตชยาพุทาเยเปยปิจะอันทะสัมภาวาสังเสทะสาตะอาาะัตหโภปิตกาใหญนาติทางธาารรมวะรังปัญจปัญจิตจ,จะเตสัมเพอเอปิภุขาสักการรนตุสังขะยังธาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมาทะทาราจะปุคาราสังโฆโหติสัมโควาอัตยาอัตไยาจัพหิตายาจัพอเมทะขะตุสัตธัรมโม สัพเพปิทำมาจาริโนวุฒของสัมปาปุเนียยามะทำเมอาเรยะยปะเวทิเตปะปะสันนาโอนตุสัพเพปิปะนิโนพุทธะสัพุทธะสัสนธรรมังธรรมาทารังป่ว่าันโตกาเรเทวุป่วว่าสตุบุธิภะวัยาสันตานังสังมิตังทังเนตุ เมทะนิงมาตาปิตาจัอัตารชาชังนิจังระขันตุปุตตะกลางเอวังทมเมนาราชโานปะชังระขันตุสาาัพพาบทที่สิบห้าคับปัตตาจะนิมทุกขาพยปัตตาจะนิมพยาโลกัตปัตตาจะนิมโสกาหหนตุสพัพเพปิปะนิโนเอตาวัตาจัอเมห,หิสัมภตัง บุญญาสัมปะทางสัพเพเทว,วานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายาสีลังลักขันตุสัพทาภวนาเพราตาหตุขัดฉันตุเทวตาขาตาสัพเพพุทธาภารปะปัตตาปจกาน,นันจะยังพระทังอริยันตาน,นันจะเตชนะนารักขันพันธามิสัพพะโสบที่ถิหก ฮนตุสัพพังสุมังคาระระคันตุพระเทวตาสัพพาพุทธานุภาเวนะสุทธิหฮนตุนิรันตารังหนตุสัพพังสุมังคาระระคันตุสัพเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสุทธีหนตุนิรันตารังฮนตุสัพพังสุมังคาระระคันตุสัพเทวตาสัพพาสังฆานุภาเวนะสุทธิหฮนตุนิรันตรังด้วยอุปหัแห่งสัญญาอธิษฐานอุปาังแห่งความเพียรและอุปหัแห่งการบูชาพระราษฎร์ไต ด้วยการสาชัยบทสดมนพระสุดรพระพริและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ก่อข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเจริญทางลบและทางธรรมขอโชยเทพเจดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาใน,ในการสวดสัตยามนและธรรมะเหล่านี้เมื่อนโมทนาแล้วโปรดอำนวยพร,รให้แก่วัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดเศรษฐีเรียนยอดเศรษฐีเรียนวัคคูโมกไปตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระปริจงสำเร็จศักดิ์สิทธิทุกประการด้วยเทิญ